สวัสดีค่ะ หลังจากห่างหายไปนานนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมานำเสนอไผ่ปักกิ่ง หรือไผ่ยักษ์ปักกิ่งนะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องการขยายพันธุ์การปลูกนะคะ ว่าไผ่ปักกิ่ง เราต้องดูแลและก็ขยายพันธุ์สำหรับไผ่ปักกิ่งนะคะ หรือไผ่ยักษ์ปักกิ่ง จะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไผ่จีนก็ได้นะคะ เมื่อ10 กว่าปีก่อนนี้จะมีราคาต้นพันธุ์ที่สูงมากนะคะ ถึงกิ่งละ 3,000 บาทนะคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ลดลงมาเหลืออยู่ที่หลักร้อยเท่านั้นไม่แพงนะคะ ซึ่งเป็นที่ตอบโจทย์ของคนที่ต้องการใช้ลำและก็กินหน่อด้วยนะคะ ไผ่ปักกิ่งดูแลง่าย แล้วก็ปลูกง่ายนะคะ โตไวแล้วก็ ที่สำคัญคือให้หน่อดกด้วยนะคะ หน่อก็กินอร่อย ไผ่ปักกิ่งจะเป็นไผ่ที่มีขนาดใหญ่นะคะลำต้นขนาดใหญ่ กอก็ไม่รกนะคะ ซึ่งจะทำให้เราดูแลง่าย นี่ขนาดหน่อของเขานะคะ หน่อดกด้วยแล้วก็กินอร่อยด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือใบเขามีใบขนาดใหญ่ สามารถเอาไปห่อขนมบ้าจ่างได้นะคะ หรือจะทำเป็นพวกขนมไทยขนมเทียนนะ ใช้ได้เลยนะคะ หน่อเขาปีนี้ปีที่3หรือ4ปีที่4นะคะ หน่อดกมาก เต็มเลยนะคะ เอาไปต้มกระดูกหมูนี่อร่อยสุดยอด ไผ่ปักกิ่งนะคะ จะเป็นไผ่ขนาดใหญ่ที่มี ที่กิ่งแขนงเขาจะมีรากอากาศนะคะ แล้วก็สามารถขยายพันธุ์ได้ง่าย แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีนะคะ ที่จะตอนกิ่ง แล้วก็หรือว่าวิธีการชำที่จะให้ได้รากเยอะๆต้องทำยังไงบ้างขยายพันธุ์ไผ่ปักกิ่งนะคะ
การนะคะ
เราจะใช้การตอนแล้วก็เอากิ่งมาชำนะคะ ฉะนั้นวิธีการที่จะให้ได้กิ่งนะคะ ที่มีราก มีลักษณะอ้วนนะคะ กิ่งอ้วนสวย เราจะต้องใช้การชักยอดลงมาหักยอดลงมานะคะ เพื่อที่ว่าต้นเขาจะได้แตกกิ่งก้านได้เยอะนะคะ การชักยอดหรือการตัดยอดลงมานะคะ ก็จะเหมาะกับการที่จะขยายพันธุ์นะคะ ยอดที่เราตัดลงมาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ
กินได้
ซึ่งกินได้นะคะ ยอดอ่อนข้างบนนี้สามารถกินได้ แต่ว่าก็จะไม่เหมาะกับท่านที่ต้องการใช้ลำนะคะ ถ้าเกิดเราจะใช้ลำเราก็แบ่งโซนแบ่งส่วนที่เราต้องการใช้ลำเอาไว้ โดยที่ไม่ต้องไปยุ่งกับยอดเขาเลยนะคะ สองอันนี้ เอาไปเผา ทำแกงหน่อไม้เย็นนี้ หลังจากที่เราชักยอดหรือตัดยอดไผ่ไปแล้วนะคะ พอสักช่วงเดือนสิงหากันยาฝนชุกๆนะคะเขาก็จะมีรากอากาศ เนี่ยลักษณะแบบนี้นะคะ ช่วงที่ผ่านมานี่ฝนชุกเขาก็จะมีราก หลังจากที่เราได้ชักกิ่งไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะ พร้อมที่จะเอาลงมาชำนะคะ แล้วก็เอาไปตอนได้นะตอนกิ่งนะคะ
การนะคะ
เราจะตอนในช่วงเดือนสิงหากันยาหรือตุลานะคะ ช่วงนั้นจะฝนชุกๆนะคะ แล้วก็จะมาตัดเอาไปชำ ช่วงต้นเดือนมีนานะคะ เป็นระยะเวลาที่ชำไผ่แล้วไผ่จะโตไวแล้วก็งามนะคะ การขยายพันธุ์ไผ่ปักกิ่งนะคะ จะไม่นิยมขุดเหง้านะคะ เพราะว่าเหง้าเขามีขนาดใหญ่ ถึงแม้จะรากเยอะนะคะ แต่เหง้ามีขนาดใหญ่ก็ไม่ไหวที่จะขุดนะคะ ใช้วิธีการตอนแล้วก็การชำจะได้เยอะกว่า ในหนึ่งต้นก็จะมีหลายกิ่งนะคะ ต้นเขามีขนาดใหญ่ไม่ไหวที่จะขุดแน่นอนนะคะ แต่หน่อเขาก็ดกมากเลยนะ หน่อดกมาก ท่านใดนะคะ ที่สนใจจะปลูกไผ่ปักกิ่งนะคะ ไม่ว่าจะไว้กินเองในครัวเรือน หรือว่าจะไว้ใช้งานนะคะ ก็สามารถทักมาได้นะคะ โทรสอบถามหรือแอดไลน์ได้ 0943105182 นะคะ ทางสวนเราจะไม่ได้ทำมากในปีปีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ยังพอมีเหลืออยู่ สนใจรีบทักเข้ามานะคะ ขอบคุณมากค่ะ ดูหน่อสิกำลังขึ้นเพียบเลย ตุปุติปิ หน่อเยอะมากเลยปีนี้